กลับเข้าสู่รายการคิดเปลี่ยนโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังอยู่กับดีเจเพชรจ้าค่ะ ซึ่งเป็นบุคคลที่เสียสละมากๆไปทำภารกิจเมาแล้วขับถูกจับไปไหนให้กับเรานะคะ
ถูกจับไปไหนอ่ะ ครับผมเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าอยู่ที่
ครับ กรงขัง
และที่สำคัญคือก่อนที่จะไปอยู่กรงขังเนี่ยได้โทร
ใช่ ใช่
สังเกตไหมว่าคนเมาเนี่ยส่วนมากเอ้ยเราถูกจับนี่คือเดือดร้อนตัวเองแล้วนะ
ใช่
คดีอาญาไม่ใช่คดีเล็กๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนลามไปถึงเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทิ้งทวนไว้ทิ้งระเบิดให้กับเพื่อนแล้วก็ญาติพี่น้องไม่รู้ว่าใคร
อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจะมาหรือเปล่าที่สำคัญ
อ๋อ
มาแล้วจะจับมาประกันไหมหรือไม่มาเลย
อ่า
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องไปชมกันค่ะ
ภารกิจของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคือเมาไม่ขับโดนจับไปไหนแต่ว่าคุณเพชรจ้าโดนจับอยู่ในห้องขังเรียบร้อยผมก็มาในฐานะเพื่อนครับมาประกันตัวเพื่อน ซึ่งก็เนาะเวลานี้เวลาประมาณตีสองตีสามและส่วนใหญ่เวลาเที่ยวเสร็จนะครับ แล้วคนที่มาประกันตัวก็จะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติญาติผู้ใหญ่เพื่อนที่สนิท มาถึงก็เรียกว่ารบกวนเขาอะหลับหลับอยู่ก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็มาประกันตัวและการมาประกันตัวก็มาด้วยวิธีการที่หลากหลายนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นวิธีการประกันตัวที่หลากหลายฉะนั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปด้านในไปประกันตัวคุณเพชรจ้ากัน ไปฮะ สวัสดีครับคุณตำรวจ เพื่อนผมโดนจับอะครับ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรน้องมานี่ก่อนมานี่มาเชิญเชิญเชิญเรื่องอะไร
ครับ
กลางกลาง
เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้กลาง
กลางกลาง
อันนี้เป็นตัวอย่างของการกลาง
ติดต่อมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
โดนจับพี่เมาไม่ขับกินไปนิดเดียวเอง
เหรอ
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรที่โดนจับชื่อเพชรจ้า
เพชรจ้าดีเจพี่หน้าตาดีตัวล่ำหน่อยดังพี่ไม่รู้จักกับเพชรจ้า
เหรอเหมือนเมื่อกี้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะก็เลยไปควบคุมไว้ในที่ปลอดภัยแล้ว คราวนี้ว่าเราขั้นตอนในการที่จะประกันตัวเดี๋ยวเชิญนั่งจะอธิบายให้ฟัง
โอ้พี่ทำไมพี่ทำไม พูดแล้วไม่เข้าใจทำไมเข้าใจอะไรยากจังเลย
การที่จะมาประกันตัวก็ต้องใช้หลักทรัพย์หรือเงินสดในการประกันตัวออกไป
เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็จำนวนเงิน สองหมื่น บาทเงินประกันนี้ได้คืนนะครับได้คืนของตำรวจก่อน
ไม่แต่มันเสียเวลาไงพี่คือเพื่อนผมมานอนอยู่ในนี้ก็ให้ออกมาง่ายๆเลย
นี่คือขั้นตอนนะคุณต้องทำตามขั้นตอนสิครับมันมีขั้นตอน
พี่ก็ต้องเข้าใจว่าอาผมก็ใหญ่พอสมควรก็เดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวก็เคลียร์ก็ได้
คือคือตอนนี้ไม่ได้แล้วครับใครก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วในการที่ควบคุม
ทำไมพี่พูดแล้วไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้โห คุณท็อปตบโต๊ะต่อหน้าคุณตำรวจแบบนี้ นี่จะมาช่วยประกันตัวคุณเพชรจ้า หรือจะโดนตำรวจจับขังรวมกันแน่ ต้องติดตามนะครับ
โอ้
ย
ตายแล้ว
เรื่องราวชักจะบานปลายไปใหญ่แล้วนะ
โอ้ยท็อปเก๋าอ่ะชอบท็อปชอบท็อปเก๋า
บานจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาจ้ารู้มาก่อนไหมว่าพี่ท็อปเนี่ยเขาไปเกิดเรื่องวุ่นวายกันข้างล่างกรงขังของคุณเนี่ย
เออ ไม่รู้ดิพี่อยู่ในกรงพี่อยู่ในกรง
เอา
รู้ไหมน้าผมเป็นใครอ่ะ
คือไม่
น้าเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยตายแล้วน่าติดตามจริงๆเลยนะคะว่าพี่เพชรจ้าจะได้ออกจากห้องขังแบบโดยดีไหม
โอ้ต้องติด
และพี่ท็อปเราจะต้องโดนจับด้วยไหมเนี่ยเอาละค่ะต้องติดตามชมสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเรื่องราวของพี่เพชรจ้ายังมีต่ออย่างแน่นอนแต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่มีไอเดียดีๆนะคะที่จะช่วยเหลือสังคมของเรานะคะให้น่าอยู่และต้องการแบ่งปันหรือร่วมสนุกในการตอบคำถามประจำสัปดาห์นะคะก็เข้าไปที่ Facebook ของ Toyota ซี เอส อาร์ นะคะแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะอาจมีสิทธิ์นะคะลุ้นรับของที่ระลึกจาก Toyota ในทุกๆสัปดาห์เลยละค่ะ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับน้องๆหนูท่านใดนะครับที่ใช้ iPhone iPod iPad นะครับผมตอนนี้ Toyota นะครับยังมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำนะครับชื่อว่า
อืม
White Road Society นะครับซึ่งเป็นเกมสนุกๆนะครับที่ช่วยส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับสามารถโหลดได้ฟรีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ที่ App Store ภารกิจของเรา
ยังไม่จบ
เมาแล้วขับถูกจับไปไหน
ใช่ครับ
ยังไม่จบพวกคุณเพชรจ้าพี่เพชรจ้าก็ยังอยู่ในคุกอยู่
เออ ยังคาราคา
ค่ะ
นะครับ
ซังอยู่ในนั้นเลย
แล้วพี่ท็อปก็กำลังเม้งใส่ตำรวจอยู่
โอ้โห
จะจบยังไงต้องติดตามสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชม
ค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้านะคะวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนติดตามได้สัปดาห์หน้ากับคิดเปลี่ยนโลกสวัสดีค่ะ
คิดเปลี่ยนโล ก สวัสดีครับ เรารอคนเดียวเลยพี่หนึ่งสองสาม
อ่ะ
คิดเปลี่ยน
คิดเปลี่ยนโลกน่ารักอ่ะ
คิดเปลี่ยนโลกภารกิจเมาแล้วขับโดนจับไปไหนยังคงไม่จบกับภารกิจบริการสังคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คาดหวังนะครับว่าโรงพยาบาลจุฬานางพยาบาลสวยๆมาเป็นเพื่อนคุยในระหว่างที่ผมทำ
จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนติดตามได้ ห้าโมงยี่สิบ พฤหัสนี้